เขินจังเลยอ่ะ โอเคทุกคนมาตัด จะบอกว่ามาตัดผมอีกแล้วก็คือตัดผมอีกแล้วจ้าซีซั่นนี้นะคะก็คือหลังจากที่ไว้ผมยาวมาประมาณน่าจะประมาณเกือบปีได้ทุกคนออก็เลยกลับมาตัดผมสั้นอีกแล้วนะคะเนื่องจากว่ามันร้อนมากแล้วก็คือผมเสียมากๆตั้งแต่ทำสีผมมาก็คือผมเสียแบบเยอะจริงเยอะจังแบบ ไม่จริงถามว่าอยากไว้ผมยาวไหมก็อยากไว้ยาวนะแต่ว่าเนื่องจากว่าผมมันเสียจริงๆช่วงที่ออยทำสีผมแล้วก็อันนี้ใหม่อันเนี้ยพอตัดสั้นปุ๊บอะรู้สึกว่าแบบผมเสียหายไปหมดเลยจ้ามาแต่งหน้ากันดีกว่านะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้าในลุคแบบ everyday look เนาะเดี๋ยว everyday look วันนี้นะคะเราจะแต่งแบบลุคเบาๆนะเบาแบบลุคที่ออยแต่งประจำทุกวันทุกวันทุกวันเลยอะแต่ว่ารองพื้นนะคะเดี๋ยววันนี้จะใช้รองพื้นของ Maybelline Fit Me ตัวเก่าตัวที่แบบยังใช้ได้ดีอยู่ในช่วงนี้ก็คือยังใช้ได้อยู่นะ อันเนี้ยทาแต่กันแดดอย่างเดียวแล้วก็ออกไปกินข้าวแล้วก็ยาวไปยันทำผมจ้า <laughs> มันต้องใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะเนาะเพราะว่าเราก็จะได้หยุดแค่เสาร์อาทิตย์ไง แล้วก็คอยดูนะทุกคนว่าออยอะจะไว้ยาวได้อีกเมื่อไหร่ ให้ดูรองพื้นนะ ทีนี้แก้มนะจะเป็นลุคที่ออยแต่งแบบทุกวันเลยนะทุกคนออยจะใช้แก้มของ Moonshot นะคะอันนี้จะเป็นสีอย่างเงี้ย สีส้มแบบนูดๆของ Moonshot แตะไปเลยสองข้าง น้องก็จะมีความใส ตอนแรกที่ว่ามาอยู่แถวเนี้ยแรกๆอ่ะออยก็จะได้ยินเสียงแบบนี้แหละก็นั่งวิเคราะห์กันว่าเฮ้ยเขาพูดว่าอะไรวะเขาพูดว่าอะไรวะเชื่อไหมว่าฟังเสียงทุกวันจนแบบน่ะอะฟังออกปะคือฟังทุกวันจนแบบอ๋อเขาพูดว่าอะไรคือฟังจนรู้ว่าเขาพูดว่าอะไรเลยอะแบบไม่เข้าใจเขาอะแป้งฝุ่นของสีจันนะจ๊ะก็แป้งปัดแป้งจ้า เสียงรอบข้างก็ยังตอกอยู่ไม่จบไม่สิ้นตอกทุกวัน ตอกเก่งเอสเล่ตัวเดิมนะคะเขียนคิ้วใช้ตัวกลางนะ คิ้ว เอียงวะแล้วก็จะใช้ของคอร์ดลุกนะทุกคนฝั่งที่เป็นแปรงนะ อ่ะใช้ของซิวานาคัลเลอร์นะคะอันนี้จะเป็น contour แล้วก็ไฮไลท์ในหนึ่งตลับใช้แปรง จุ่ม แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บคิ้วอีกรอบหนึ่งอันนี้อ้อยอยากไปไดผมที่ร้านนะถ้าเกิดว่าทำผมเองอ่ะมันจะเป็น volume มากกว่านี้ ต้องยุ่งใช่ไหมมันถึงจะได้เนี่ยต้องยุ่งใช้แป้งอันนี้นะคะ สีอันเนี้ยจะมีความเป็นธรรมชาติมากเลยนะทุกคนดูดิใช้ของเคส 3D นะคะ อ่ะแล้วทีเนี้ยที่ออยใช้เป็นประจำเลยนะออยจะใช้ตัวนี้ของ Tarte สีที่ชื่อว่า Warm อ่ะทุกคนสี Warm ออยจะใช้สีเนี้ยลง ให้ทั่วเปลือกตา แล้วก็ใช้สีลาเต้ มาทับให้เขามีความจาง เราจะใช้แปรงแบบนี้นะหัวปุ้มๆจุ่มสีลาเต้นะทุกคนแล้วก็มาทาใต้ตา จะเสร็จแล้วนะเนี่ยตาประมาณนี้แหละ ใช้ทาตัวเดิมจุ่มสีที่ชื่อว่า Sunset ก็ทากลางตา นี่ เสร็จแล้ว แก้มประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวจะใช้อะไรอีกดีนะแก้มเดี๋ยวจะใช้ของเมลินดานะคะสีที่ชื่อว่า Party Peach มันก็จะมีความเป็นแบบพีชแล้วก็มีความเป็นไฮไลท์เราก็จะใช้แป้งอันนี้แหละทุกคนใช้ของ EPA นะ สีประมาณนี้ ก็จะเป็นไฮไลท์ที่แบบมีความเป็นสี เฮ้ยเสร็จแล้วพอแล้วก็ดัดขนตานะคะ เราจะใช้มาสคาร่าซองของ Sit to Sit นะคะ401พัดลมเป่า มัวแต่สะบัดอยู่นี่แหละเลอะหมดเลย ตอนนี้อยากทาปากมากเลยอะ พอแล้วขี้เกียจแต่งแล้วเนี่ยหัวตาว่าจะใช้วันนี้ว่าจะใช้ของ Royal Party เอ้ย Royal Beauty แล้วก็ทาตรงบริเวณหัวตาไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะเข้าตาลิปวันนี้นะคะว่าจะใช้ตัวนี้จะเป็นของสีจันทร์413นะคะชื่อสีว่าพร้อมน่าจะพร้อมแหละสี13นะสี13ทุกคนจะให้ดูสีนะ เขาจะออกสีชมพูนูดๆอะทุกคนดูดิ เห็นนะสีน่ารักแต่อาจจะมีความแห้งไปนิดนึงเพราะฉะนั้นใครที่จะใช้ก็ต้องแบบบำรุงปากก่อนนะเป็นคนชอบต่างหูลายชาแนลมากอะ แต่ไม่ใช่ชาแนลแบบ ของแท้นะทุกคนอันนี้เป็นต่างหูแฟชั่นที่เขาทำมาแบบอ่ะเสร็จแล้วทุกคน everyday look ของออยนะคะก็จะเป็นประมาณนี้แหละเห็นไหม เป็นลุคที่แบบแต่งทุกวันแต่งไปทำงานบ่อยๆเป็นลุคเบาๆนะคะอาจจะมีปรับนิดนึงในการใช้ของบางอย่าง ให้มันเข้ากับทรงผมสั้นของเราสบายหัวดีอะเบาหัวดีทุกคนโอเคทุกคนไปแล้วนะคะอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องออยด้วยนะคะตามเพื่อนมากด Subscribe กันเยอะๆนะเจ๊จะได้ออกมาทำ YouTube เต็มตัวสักทีนะเจ๊เบื่อมากเลยอะนะเมื่อไหร่อะเมื่อไหร่พูดสิว่าเมื่อไหร่ ไปแล้วนะเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย